สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการพุงกางของเรานะครับมาจะพามานำเสนอร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อร้านซูโค่ยเพื่อนผมบอกว่าร้านนี้มันโคตรเด็ดเลย อาหารถูกราคาอร่อยเพลงเพราะนั่งสบาย อยากรู้จริงไม่จริงเราไปดูข้างในร้านกันเดี๋ยว
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกายนะครับ ครับเรามาแนะนำเมนู ยอดฮิตของร้านนี้กันเลยดีกว่านะ อันนี้คือ ข้าวไก่ทอดสไปซี่ อันนี้คือ ข้าว ราดแกงกะหรี่ อันนี้คือ ราเมงไก่ทอด อันนี้พิซซ่าญี่ปุ่น ส่วนนี้นะครับ ยำสาหร่าย อันนี้ซุป
Just dance, gonna be okay. Dun, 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 just dance, spin that record, babe. Dun, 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 just dance, gonna be okay. Dun, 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 dance, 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 just dance. Wish I could shut my Playboy mouth. How I turn my shirt inside out. Control your poison, babe. Roses with thorns, they say. And we're all getting hoes tonight. What's going out on the floor? Keep it cool. What's the name of the club? I can't remember, but it's alright, alright. Just dance, gonna be okay. Dun, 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 just dance. Spin that record, babe. Dun, dun, just dance, gonna be okay. Dun, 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 dance, dance, dance. Just dance.
When I come through on the dance floor, checking out that catalog. Can't believe my eyes, so many women without a flaw. And I ain't gon' give it up, steady trying to pick it up like a car. I'ma hit it, I'ma hit it and flex until the
เป็นไงบ้างครับวันนี้ร้านที่ผมแนะนำมาอาหาร อร่อยไหมครับ
ผมว่านะเว้ยน้ำเปล่าอร่อยสุดของร้านนี้แล้ว
ฮะ
เฮ้ยเรื่องจริงน้ำเปล่าอร่อยสุดแล้ว
เอาจริงๆสิคุณ
เฮ้ยเอาจริงๆนะผมชอบนั่นเว้ยข้าวแกงกะหรี่หมูทอด แกงกะหรี่เขาหอมเว้ยแล้วหมูแบบมันกรอบนอกนุ่มใน ผมก็ชอบเลย
แต่ผมว่าพิซซ่าเขาก็อร่อยนะครับ ปลาหมึกค่อนข้างจะ
เฮ้ยปลาหมึกมันเยอะจริงอะพิซซ่าญี่ปุ่นอะปลาหมึกมันสดด้วย
กรอบ นุ่มมากปลาหมึกของเขา
เออ และซอสราดอย่างเยอะอะ
แล้ว ใช่
อร่อยจริง
บรรยากาศของร้านนี้เป็นไงบ้าง
บรรยากาศเหรอนั่งโคตรนั่งสบายมากเพลงเพราะที่สำคัญราคาอาหารโคตรถูกเลยอะ คนแบบมีตังค์30 บาทมันก็มากินได้เลยร้านห้องแอร์เย็นๆอะ
ถูกสุดของร้านนี้คือ25 บาท แล้วค่อนข้างจะอร่อยมาก นะ
วันนี้เรามาลาคุณผู้ชมเลยเดี๋ยว ครั้งหน้าเราไปร้านไหนติดตามชมกัน
ครับ วันนี้พวกเราขอตัวสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ